สองสามสวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก <laughs> สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม อะไรอ่ะ
พวกเรามาจากกลุ่ม
โอเค
โคชิโตโคโรโต
ตัดตัดตัดโอเคได้ วันนี้พวกเราจะมาถามคำถาม
หัวข้อเรื่องประโยชน์
ของการศึกษาภาษาไทยท้องถิ่นค่ะ
ไปดูกันเลย
เริ่มคนที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ โอเคค่ะ น้องข้าวฟ่างคิดว่าภาษาไทยท้องถิ่น มีส่วนช่วยในการสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์กับคนในท้องถิ่นยังไงคะ
สามารถคุยกับคนในครอบครัวได้ ก็คนคุยกับคนท้องถิ่นได้
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพริกไทยค่ะ
อ่าพริกไทยคิดว่าภาษาไทยท้องถิ่นมีส่วนในการสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์คนในท้องถิ่นยังไงคะ
ใช้พูดคุยในชีวิตประจำวันค่ะ ใช้คุยกับครอบครัวในองค์กรงานต่างๆได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
คุณชื่ออะไรคะ
มิลานครับ
คุณคิดว่าภาษาไทยท้องถิ่น มีส่วนช่วยในการสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์กับคนต่างวัยยังไงคะ
อ่าเรื่องเรื่องนี้อาจจะช่วยเกี่ยวกับอ่าคำพูดที่แบบว่าคนวัยรุ่นอาจจะไม่รู้กับคนวัยแก่ คนวัยแก่จะไม่รู้เกี่ยวกับคนวัยรุ่นเข้าใจไหมอย่างเช่นแบบคำที่เป็นเกี่ยวกับอ่าคำโบราณที่แบบคนคนอ่าถ้าคนแก่เขาใช้กันเขาอาจจะไม่รู้อะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ก็ก็จะได้ใช้สื่อสารกันดีขึ้น
อ่า
ต่างคนต่างขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นกล้าครับ
พี่คิดว่าภาษาไทยท้องถิ่นมีส่วนช่วยในการสื่อสารและเชื่อมสัมพันธ์กับคนต่างวัยไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าเราพูดแบบภาษาถิ่นด้วยกันเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะ มาเลยมาเลย คนไหนดีนะ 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 โอเคค่ะทุกคนเฮ้ยคำถามนี้คำถามคำถามว่าอะไรนะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะ อ้าวชื่ออะไรคะ
ชื่อมาครับ
คำถามอะไรนะ หนึ่งสองสาม เอ่อภาษาไทยท้องถิ่น คิดว่ามีส่วนช่วยในการสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์กับเอ่อคนต่างวัยยังไงคะ
มีครับมันช่วยให้ เอ่อช่วยให้มันเพิ่มความเป็นกันเองมากขึ้นครับเพราะว่าภาษาถิ่นเนี่ยนะครับมันใช้ในเฉพาะถิ่นเฉพาะที่นะครับ มันช่วยให้ กระชับความสัมพันธ์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
ว้าว
จึ๊บมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ โอเคค่ะ น้องคิดว่าภาษาไทยท้องถิ่นมีส่วนช่วยในการสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์กับคนต่างวัยยังไงคะ
ใช้สื่อสารกับพ่อแม่หรือใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไดมอนด์ครับ
วันนี้ขอถามคำถามหนึ่งคำถามนะคะ
ได้เลยครับ
ภาษาไทยท้องถิ่น คุณคิดว่ามีส่วนช่วยในการสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์กับคนต่างวัยยังไงคะ
อ่าทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มีความเป็นไปได้และเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งได้ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ มานี่มานี่มานี่ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กเกอร์ครับ
วันนี้หนูมีคำถามจะมาถามค่ะ ภาษาไทยท้องถิ่นพี่คิดว่ามีส่วนช่วยในการสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนต่างวัยยังไงคะ
เอ่อ ช่วยในการพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวครับ เช่นปู่ย่าตายายที่อายุเยอะกว่าเราบางทีภาษาถิ่นก็ทำให้เรารู้สึกอ่าสนิทกันมากขึ้นครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันเลย โอเคค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อเพิ่มครับ
วันนี้หนูจะมาถามคำถามพี่หนึ่งคำถามค่ะ
ได้ครับ
ภาษาไทยท้องถิ่น พี่คิดว่ามีส่วนช่วยในการสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์กับคนต่างวัยยังไงเหรอคะ
ก็แบบถ้าเราใช้ภาษาท้องถิ่นในการสื่อสารกันเนี่ยผมคิดว่าแบบ มันสื่อสารกันง่ายขึ้นแบบเข้าใจกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเพราะแบบอย่างเช่นแบบคนหนึ่งพูดภาษากลางคนหนึ่งพูดภาษาอีสานถ้าคนพูดภาษากลางเข้าใจไม่เข้าใจภาษาอีสานน่ะคนพูดภาษาอีสานเข้าไปแบบ เอ้าไม่เข้าใจกูเหรอกูก็ไม่เข้าใจมึงมึงก็ไม่เข้าใจกูมันประมาณนั้นครับ
โอเคค่ะ เออขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อแม็กครับ
คุณคิดว่า ภาษาไทยท้องถิ่นมีส่วนช่วยในการสื่อสารและเชื่อมความสัมพันธ์กับคนต่างวัยยังไงคะ
ช่วยให้คนรู้สึก อ่า ใกล้ชิดและ เป็นกันเองสนิทกันมากขึ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถิ่นบางทีมีคำที่ภาษาไทยกลางไม่มี การเข้าใจและใช้ได้ จะทำให้คุยกับผู้ใหญ่ คนในชุมชนเข้าใจกันมากขึ้น การพูดภาษาไทยถิ่นของตัวเองทำให้เรารู้สึกผูกพันกับบ้านเกิด รู้สึกมีรากเหง้า มีความเป็นตัวตน การเรียนรู้หลายภาษา หลายสำเนียงทำให้สมองยืดหยุ่น เก่งการสื่อสาร และเข้าใจความแตกต่างของภาษา เวลาเราเจอเพื่อนหรือคนที่พูดถิ่นเดียวกัน จะทำให้สนิทกันง่ายขึ้น เหมือนมีรหัสลับทางวัฒนธรรมร่วมกัน